สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกคนนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทา ซ่อมวิทยุกันดีกว่าครับตัวนี้ก็เป็นวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ <laughs> ลูกค้าบอกเปิดไม่ติดไม่ดังนะครับสวิตช์มีปัญหาหรือเปล่าก็คงจะต้องไปดู มันก็ปุกปักปุกปักอยู่นะเพื่อนปุกปักอยู่ ก็คือเครื่องยังไม่ได้แกะเลยพูดถึงเนาะนะครับ แบตเตอรี่นี่มีไฟแน่ๆนะครับเพราะว่าลูกค้าเดินไปซื้อมาใหม่เลยนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยครับแบตไม่มาด้วยพอดีลูกค้าไปแล้วก็ไปซื้อมาใหม่ นะครับ ก็มีไฟแน่ๆละก็คงจะไม่หมดแล้วแบตใหม่เนี่ย ทีนี้ก็เดี๋ยวหมุนเปิดฝาออกมาก่อนนั้นเพื่อนมาดูสวิตช์หรืออะไรพวกนั้นมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ก็คือเครื่องประเภทนี้เนี่ยโอ้โหใหม่มากนะครับนี่นี่ใหม่มากใหม่จน ใหม่จนโอ้โหแทบที่จะไม่มีฝุ่นเลยนะครับนี่ดู <laughs> นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนข้างในเขาจะใหม่ไหมครับ หรือว่ามัน โดนฝนตกใส่ป่ะหรือว่าเป็นยังไงนะครับ มีน็อตสี่ตัวครับเพื่อนหมุนออกมาแบบนี้นะ หรือว่า ไอ ซี เขาพังหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะเครื่องทุกวันนี้ยิ่ง การผลิตมานี่ยิ่งมองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้วมันเล็กมากนะเพื่อน อะไรข้างในเป็นแบบนี้นะ โอ้เล็กจริงๆนะครับ ทีนี้แบตเตอรี่ยังไม่ได้ใส่เดี๋ยววัดดูสวิตช์ก่อนนะครับเผื่อบางครั้งบางทีเปิดสวิตช์ดังปุกปักอยู่นะแต่ว่าเขาอาจจะต่อไม่สมบูรณ์นะเพื่อนนะ เอามิเตอร์ตั้งแบบเสียงนะครับมิเตอร์หน้าใหญ่ๆเนี่ยจะได้ไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องของมิเตอร์มากมายนัก เดี๋ยวเปิดก่อนนะครับ โอ้ยสวิตช์มันเสียจริงเว้ย เออเนาะ ล้างทำความสะอาดสวิตช์ก็เสร็จนะตอนนี้โอ้ยไม่ไม่เท่าไหร่เลยนะเพื่อนเอ้ย เออได้แล้วเว้ยเฮ้ยเอออะไรวะบางครั้งบางทีก็ได้เนาะ เออได้ได้ได้ เอาเดี๋ยวดูก่อนนะครับเผื่อมันดังขึ้นมาแล้ว ถ้ามันไม่ดังก็มีต่อไปนะเพื่อน โอ้ยมันเป็นสวิตช์เว้ย อืม โอ้เพื่อนเอ้ยมันไม่ได้เป็นอะไรครับมันเป็นแค่สวิตช์ผมก็คงจะล้างสวิตช์แค่นั้นเอง <laughs> ไม่มีองค์ความรู้อะไรที่เพื่อนดูจากคลิปนี้ได้เพิ่มอะไรไม่มีนะฮะ เออตอนนี้ไม่ต้องแกะออกมานะครับ ไม่ไม่เพิ่มเติมอะไรเลยเป็นที่สวิตช์นั้นเพื่อนนะเอาจริงแต่ว่ามันได้อัดเป็นวิดีโอแล้วก็คงจะต้องเผื่อเพื่อนอยากจะดูต่อไปนะครับ ก็ <coughs> ในส่วนนี้นะเพื่อนมีเสียหายมากน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวผมดำเนินการล้างสวิตช์ก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกจุดหนึ่งนะ เพื่อนๆมาดูว่านะครับ การทำงานของ วิทยุประเภทนี้ทำไมเขาเปลืองถ่านจัง มีข้อมูลแบบนี้นั่นเพื่อน ไอ ซี ตัวใหญ่นี่นะครับ ไอ ซี ตัวใหญ่นี้ รับแรงดันไฟนะครับทำงานที่แรงดันไฟสามโวลต์นะครับสามโวลต์นะครับ แรงดันไฟสามโวลต์นะครับโดยนี่ครับ หกหกสอง เค นะครับ ไอ ซี ตัวเล็กๆตัวนี้นะสามขาตัวนี้นะครับเป็นตัวจ่ายไฟให้นะครับนะ จ่ายไฟสามโวลต์นะครับเข้ามานะครับตอนนี้ไฟเข้ามา สี่จุดห้า แปลงเป็นไฟสามโวลต์นะครับ ก็คือถ้าแรงดันไฟต่ำกว่าสามโวลต์เขาไม่ทำงานนะเพื่อน ไม่ทำงานนะ ไอ ซี ตัวนี้ก็ประกอบไปด้วยภาครับวิทยุ ภาคประมวลผล นะครับภาคประมวลผลก็ประกอบไปด้วยในส่วนของ ภาครับวิทยุภาครับวิทยุก็เป็นพวก ไอ เอฟ Detect อะไรพวกนั้นนะครับจะรวมกันอยู่ในนี้นะครับก็คือภาครับวิทยุนะครับ แล้วทีนี้การประมวลผลของ ไอ ซี ตัวนี้ก็ประมวลผลเหมือนกับ ซี พี ยู อะไรพวกนั้นเลยนะเหมือนเป็นชิป ซี พี ยู พวกนั้นเลยนะครับประมวลผลจากอะไรครับประมวลผลเนี่ยครับการสั่งงานจากเนี่ยครับ การเปลี่ยนคลื่นความถี่โดยใช้แรงดันนะครับแรงดันมาเปลี่ยนความถี่นะครับ แรงดันไฟนะครับเอาแรงดันไฟมาเปลี่ยนความถี่เอาแรงดันไฟมามาเปลี่ยนแบนนะครับแรงดันไฟมาเปลี่ยนแบนนะครับ แรงดันไฟมาเปลี่ยนแบนนะครับ แล้วก็แรงดันไฟมาทำอะไรอีกได้โอ้โหเยอะแยะเลยนะเนี่ย รวมไปถึงต้องมีสัญญาณนาฬิกาด้วยการทำงานของ ซี พี ยู เพื่อนต้องมีสัญญาณนาฬิกา แล้วก็เฟิร์มแวร์นะครับที่อัดไว้อยู่ในตัวเนี้ยไอชิปตัวนี้นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับการทำงานของ ไอ ซี ตัวนี้ทำงานที่แรงดันไฟสามโวลต์นะครับถ้าแรงดันต่ำกว่าไม่ทำงานนะครับแล้วทีนี้เราเปิดวิทยุตัวนี้เปิดแรงๆเข้าแรงเข้าแรงดันไฟตัวนี้จะต่ำลงไอ้ สี่จุดห้า นี่จากแบตเตอรี่ต่ำลงถ้าต่ำลงต่ำลงมากกว่าสามโวลต์เนี่ยวิทยุตัวนี้จะไม่ดังเลยคือคือไอ้ชิปตัวนี้ไม่ทำงานนะครับชิปตัวนี้ไม่ทำงานนะเพื่อนนะนะครับชิปตัวนี้ไม่ทำงาน ถ้าไปเปรียบเทียบกับวิทยุรุ่นเก่านั้นน่ะ วิทยุรุ่นเก่านั้นน่ะมันก็จะเป็นในลักษณะของการทำงานของ ไอ ซี จะทำงานได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด โวลต์นะครับในภาครับแต่ตัวนี้ทำงานที่สามโวลต์นะครับภาครับก็เลยไม่ทำงานนะเพื่อนนะ นี่ก็คือที่มาที่ไปของในส่วนของวิทยุที่กินถ่านกินไฟเปลืองไฟนั่นเองนะครับพอดีเจ้าของเครื่องมารับแล้วนะครับที่เจ้าของเครื่องมารับแล้ว ได้ยินเสียงเจ้าของเครื่องนะครับเมื่อสักครู่วิทยุก็กลับไปแล้วยังเหลือต่ออีกนิดนึงนะเพื่อนผมพูดต่ออะไรอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆเห็นแล้วนะครับว่า ไอ ซี ตัวตัวโตนั้นนะครับจะทำงานเหมือนกับเป็นตัวหน่วยประมวลผลเป็นภาครับวิทยุที่มันเป็นค่อนข้างที่จะเป็นการเลือกรับสัญญาณแบบเป็นจะเป็นดิจิตอลไปแล้วนะเพื่อนนะก็คือแต่มันก็ยังเป็นอนาล็อกอยู่นะครับแต่ว่าการทำงานเลือกรับความถี่อะไรต่างๆมันจะเป็นเหมือนเอาแรงดันไฟไปเปรียบเทียบแล้วมันไม่ได้เป็นการใช้การเปลี่ยนค่า L ค่า C ของเหมือนวิทยุทั่วไปแต่เก่าก่อนนะครับคือถ้าแรงดันไฟตกลงแรงดันไฟตัวนี้มันจะตกลงได้ยังไงคือเราเปิดไปแรงดันจากแบตเตอรี่มันจะอ่อนลงนะเพื่อนแบตเตอรี่มันจะอ่อนลงอ่อนลงนะครับถ้าถ้าจะให้เพื่อนได้เข้าใจก็คือมันจะเป็นขีดแบบนี้นะขีดแบตนะเออแบตเหมือนในโทรศัพท์เราเลยเออ แบบนี้นะแบบนี้นะเออเอาเอาเอาแบบนี้เราจะคุ้นเคยนะแบบนี้นะ อ่านะครับนะ เอาเหมือนในหน้าโทรศัพท์เลยเนี่ยคักขนาด นี่คือแบตนะครับ ก็คือ ในการเปิดไปแบตเตอรี่มันจะเริ่มอ่อนลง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 นะครับตัวนี้ สี่จุดห้า นะครับตัวนี้ศูนย์นะครับอ่อนลงมาจนถึงสามโวลต์นะครับ คือเราใช้ไปสักระยะหนึ่งแบตเตอรี่มาถึงสามโวลต์นะครับ ในส่วนของตัวนี้ครับ หกหกสอง เค เนี่ยรับแรงดันไฟมาต่ำกว่าสามโวลต์ปุ๊บไฟทางออก มันไม่ออกเลยเพื่อนก็ต่ำลงมาเลยนะครับ regulator ตัวนี้ ต่ำลงมาเลย ต่ำลงมา ตัวนี้ต่ำกว่าสามโวลต์ ไอ ซี ตัวนี้ไม่ทำงานนะครับ เครื่องก็เลยดับแต่ว่าเราเปิดเครื่องยังได้ยินเสียงปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กอยู่ก็เนื่องจากว่าในส่วนของภาคขยายนะครับภาคขยายภาคขยายของเขาเนี่ยนะครับ เอ่อที่จะไปขับในส่วนของลำโพงเนี่ยนะครับ อันนี้คือลำโพงนะครับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับยังทำงานได้อยู่เพราะว่า ไอ ซี ตัวนี้ทำงานได้ก็โอ้รู้สึกว่าจะสองโวลต์ยังทำงานอยู่นะเพื่อนนะ นะครับ ไอ ซี ขยายนะครับเอ่อ นะครับทีนี้นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า ไอ ซี ภาครับตัวนี้ไม่ทำงาน เหลือแรงดันไฟแบตเตอรี่สามโวลต์ไม่ทำงานนะครับ ถ้าไปเปรียบกับวิทยุสมัยเก่าที่เพื่อนเห็นไหมเป็นพวก variable นะครับ แล้วก็ภาครับเป็นเบอร์ ไอ ซี ซี ดี สองศูนย์ศูนย์สาม อะไรพวกนั้นน่ะ ที่ ไอ ซี ในส่วนของ ของภาครับเนี่ยเขาทำงานที่ หนึ่งจุดแปด โวลต์นั่นก็หมายความว่าแบตเตอรี่ที่เพื่อนใส่เข้าไปนี่อ่อนลงมาอ่อนลงอ่อนลงมาเรื่อยๆเนี่ยจนถึง หนึ่งจุดแปด โวลต์เนี่ย แล้วต่ำกว่านั้นเขาจะไม่ทำงานนะมันก็เลยกลายเป็นว่าแบตเตอรี่ที่เพื่อนทำที่ใช้กับวิทยุรุ่นเก่าโอ้ใช้ได้นานมากเลย ใช้ได้นานนานจน อะไรอะจนเป็นเดือนนะเพื่อนเปิดฟังทุกวัน กลางวันก็ทั้งวันอะไรเงี้ยเป็นเดือนบางทียังดังอยู่เปิดเบาๆยังดังเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ละนะครับรุ่นใหม่มาไม่ใช่ละไฟต่ำลงมานี่โอ้โหต่ำกว่าสามโวลต์ก็ไม่ทำงานแล้วนั่นก็เลยกลายเป็นว่าวิทยุของเพื่อนๆนะ รู้สึกว่าจะเปลืองถ่านบ้านเราก็เรียกว่ามันกินถ่านนะพูดถึงนะนะครับก็มาจากเหตุผลเนี่ยครับ ก็คือเราไม่สามารถที่จะเอาอะไรไปใส่ได้อีกนอกจากแบตเตอรี่ที่มาก หลายก้อนขึ้น ใส่แบตเตอรี่ที่เป็นแบตเตอรี่ชาร์จอะไรพวกนั้นนะนะครับ ขนานกันหลายๆก้อนแล้วก็ทำเป็นอุปกรณ์การชาร์จแต่มันก็คือการโมแล้วใช้เองนั่นเพื่อน แบบนั้นนะการโมใช้เองถ้าจะโมให้ลูกค้าใช้เนี่ยมันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่มันจะมากเกินไป เขาก็จะไม่นิยมทำในรุ่นในในรูปแบบของการโมให้ลูกค้าใช้นะครับเพื่อนๆถ้าโมใช้เองนะทำไปเถอะนะครับเพื่อนๆเห็นแล้วนะครับนี่ผมวาดคร่าวๆมาส่วนนี้ก็คือเล่าสู่ฟังเพื่อนก็ไปต่อยอดความรู้เอานะเพื่อนอยากจะรู้ในส่วนไหนเพื่อนก็เจาะลึกไปนะครับก็คือการพัฒนาก็คือพัฒนาแบบนั้นที่ผมเล่าให้ฟังนะครับทุกวันนี้มันก็ดีหน่อยนะมันมีอินเทอร์เน็ตมีอะไรให้เราได้ค้นหาได้มากขึ้นนะครับแต่ก่อนนี้ต้องวิ่งหาหนังสือนะแล้วก็ถามผู้รู้นะผู้รู้ก็ไม่ค่อยมีเวลาทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะสำหรับผู้รู้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนเดิมแล้ว <laughs> สังคมทุกวันนี้มันยิ่งเร่งรีบนะครับไปถามใครก็ไม่ค่อยได้ นะครับคันจะสื่อสารมาหาช่างวิทย์ช่างวิทย์ก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยจริงๆก็คือมีเวลาที่มันเหมาะสมก็เล่าเพื่อนฟังนะครับ เอายังไงก็พัฒนาไปครับเพื่อนครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะเพื่อนนะช่วงนี้ก็คงจะต้องทำงานต่อไปนะครับ เจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับเพื่อนๆ